Power Amp ขนาด 1U ลึก 12 นิ้ว ขับ 18 นิ้วได้ข้างละ 3 ดอก มีป้องกันสายช็อตครับ ตัวนี้ switching 5,000 วัตต์นะครับ จะมี switching 2 ชุดนะครับ ชุดละ 2,500 วัตต์นะครับ เป็น 5,000 วัตต์นะครับ Class D จะเป็น Class D 2000S นะครับ มีป้องกันสายช็อตนะครับ รองรับโหลดได้ 2 โอห์มนะครับ แต่แนะนำใช้งานที่ 2.66 โอห์มก็พอนะครับ มีป้องกันสายช็อตขนาดเล็กกระทัดรัดนะครับ น้ำหนักรวมๆประมาณ 8 กิโลนะครับ 8-9 กิโลประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ราคา 12,500 บาทรวมค่าจัดส่งครับ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ สเปคนี้มีแท่นเดียวนะครับ ตัวนี้เป็น switching ช่างบอมนะครับ switching เวฟเทคนะครับ ก็กล่อง G Series สวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ขับเบสเน้นๆนะครับ 18 ข้างละ 3 นะครับ ไฟเลี้ยงบวกลบ 120 ครับ มีแท่นเดียวนะครับ ส่วนถ้าเป็นรุ่น 3,200 ทั่วไปก็มีตลอดนะครับ แต่รุ่น 3,200 ทั่วไปก็ราคาจะอยู่ที่ 9,900 บาทรวมค่าจัดส่งนะครับ ก็จะเป็น switching resonance นะครับ 3,000 วัตต์ 3,200 วัตต์นะครับ Class E ก็จะเป็นรุ่นนี้เลย เป็น Class D 2000S นะครับ เฟส MOSFET เป็น 4768 นะครับ ตัวนี้เสียงดีครับ balance input BLP 2021 นะครับ ตัวนี้เป็น balance ของผมเอง G-Tech Power BLP 2021 พัดลมระบายอากาศทั้งหมด 4 ตัวนะครับ เป็นพัดลม switching 2 ตัว แล้วก็พัดลมของแท่นอีก 1 ตัว 1 ตัว 2 คู่ 1 คู่ 2 ตัว โอ้ มั่ว <laughs> ช่างก็ยังไม่ได้นอน สมองเบลอแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ สเปคคร่าวๆ สวยๆ แจ่มๆเลยเนี่ย เล็กๆ น่ารักครับ โอเค ท่านใดชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับ ติดตามผลงานได้ที่ช่อง YouTube G-Tech Channel นะครับ ช่อง TikTok ก็ G-Tech Power นะครับ โอเค จัดไปครับ จัดไป